สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยช่อง KhnMeuxng TOY ในคลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเลโก้นะครับอันนี้ก็ได้เกริ่นไปคลิปที่แล้วนี่จะเป็นเลโก้ตัว TARO นะครับผมนี่ก็เป็นตัวที่4นะครับในคอลเลกชันนี้นะครับผมนี่ก็ตัวยานเนี่ย โอ้โหดูเท่นะผมมีแบบเป็นเขาเนี่ยแบบนี้ผมแหลมๆแบบนี้นะครับตัวนี้ไม่มีปืนนะครับแต่ว่าเหมือนแบบมีเขาแล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็น ที่ยิงเลเซอร์หรือเปล่านะผมก็สวยไปอีกแบบนะเดี๋ยวเรามาแกะดูตัวอุลตร้าแมนกันเลยครับผม แกะออกมาก็จะเจอแผงนะครับแล้วก็คู่มือ แล้วก็สติกเกอร์อยู่ไหนเอ่ย ตัวนี้เหมือนไม่ได้สติกเกอร์มานะครับผม ก็ไม่เป็นไรผม นี่ เดี๋ยวเรามา แกะกันเลยนะครับกับตัวอุลตร้าแมนทาโร่นะครับผม นี่ มาดูนะว่า ตัว TARO นะครับนี่ครับตัวหน้าอุลตร้าแมนนะครับผม นี่ชุด ใส่แขน ค่อนข้างจะใส่ยากนะมันแขน นี่ครับผมแล้วก็เสียบหัวเข้าไปครับนี่ เรียบร้อยครับผมอุลตร้าแมนทาโร่เดี๋ยวยืนก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมา ประกอบตัวยานกันครับอ๋อนี่ครับผมสติกเกอร์อยู่ บริเวณของที่ใบปิดนะครับผมใบประกอบ ขั้นตอนที่1นะผมมาทำกันเลยครับ ใช้ ส่วนนี้นะครับผม2ชิ้นนะครับหันออกแบบนี้นะครับผมแล้วก็ ติดกับตัวนี้ครับผม นี่ใส่เข้าไปเลยครับ นี่แบบนี้แล้วก็นำอีกชิ้นหนึ่งลงมาปิด นะครับผม นี่ก็จะได้ลักษณะเป็นลูกบาศก์แบบนี้นะครับ ถัดมานะจะเป็นขั้นตอนที่2นะครับผมก็ ใส่ตัว เดี๋ยวตัวจุด กลมๆเนี่ย1ชิ้นนะผม ลักษณะ จะติดตัวนี้ด้านหน้าอีกอันนะครับก็ติดเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตัว นี้เข้าไป นี่แบบนี้ครับผมแล้วก็ใส่ตัว นี้ครับผม เสียบเข้าไปเลยครับ นี่ ขั้นตอนนี้จะเป็นการประกอบปีกนะครับผมก็ ทำขั้นตอนใช้ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ติดกับตัว เป็นแบบนี้ นี่นะครับผม ขั้นตอนที่1เนี่ยได้ละแบบนี้แล้วก็ที่2นะผมทำการ ติด อันนี้นะผมเข้าไป แล้วก็ใส่ตัว สามเหลี่ยมนะครับ ปิดแบบนี้ด้านข้างก็จะใส่เป็นตัวสีใสครับผม นี่ แล้วก็ด้านบนนะครับ ติดอันนี้เข้าไปครับผม นี่เดี๋ยวเราจะมาดูนะว่าสติกเกอร์เนี่ยจะเหมือนคลิปที่เราหรือเปล่าที่มันจะไม่ดีนะครับผมอันนี้จะเป็น3นะครับ โอเคผมรอบนี้คือยังมี ตัวกาวผมอยู่ทาง ก็ติดเข้าไปเลยครับ นี่แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยลงหนึ่งข้างแล้วก็นำไป ติดเข้าไปแบบนี้ครับผมถัดมาจะทำอีกด้านหนึ่งนะครับผมก็เหมือนกันครับใส่ตัว นี้เข้าไปครับ แล้วก็มาประกอบนะครับผม นี่ส่วนนี้ นะครับติด อันนี้เข้าไป แล้วก็สามเหลี่ยมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีใส แล้วก็เขาด้านบน นี่แล้วก็ตัวสติกเกอร์ครับผม โอเคเรียบร้อยครับแล้วก็มา ประกอบ เข้าไปเลยครับ แบบนี้ นะผมด้านหน้าก็ จะใช้ตัว นี้นะครับผม เนี่ยเหมือนจะใส่ผิดชิ้นนะขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งครับ เสียบเข้าไปใหม่ ส่วนด้านหน้านะผมจะใช้ตัวนี้นะแล้วก็เอาตัวสีเทา ปิด แบบนี้ด้านหน้าก็ นี่ใส่เข้าไปครับ นี่แบบนี้นะครับผมแล้วก็ทำการ เสียบเข้าไปด้านหน้าเลยครับ เนี่ยก็จะเริ่มเป็นรูปร่างของตัวยานนะผม พลิกมานะผมมันจะมาประกอบผมทางด้านบนนะกับบริเวณส่วนท้ายยานนะครับ ก็ขั้นตอนที่1นะผมใช้ตัว นี้นะแล้วก็ ปิดที่ตัวนี้ครับ แล้วก็นำตัวใหญ่ๆนี้เข้าไปติดแบบนี้ครับผม อันนี้ก็เข้าไปล็อกเลยครับผมแบบนี้ นี่แล้วก็ติดสติกเกอร์นะครับผม นี่ครับเรียบร้อยแล้วก็นำมา ประกอบ ติดกับทางด้านหน้านะครับผมก็ติดเข้าไปเลยครับ นี่ก็จะได้เป็นตัวยานในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับผมนี่สามารถที่จะขยับได้นะครับผมแบบนี้แล้วก็ด้านหลังนะครับ มาประกอบต่อครับผม ใช้ตัว เสียบเข้ามา นี่นะครับแล้วก็ ทำการติด กับตัว ยึดด้านหน้าอีกอันหนึ่งครับแบบนี้ นี่ครับผมแล้วก็ด้านหลังก็จะใส่ นี่เป็นหางนะครับผมแบบนี้ แล้วก็มาติดกับตัวด้านหลังยานนะครับ นี่ ส่วนจุดสุดท้ายนะครับผมติดทางด้านบนเลยครับแบบนี้ นี่ผมก็ทำการประกอบเสร็จนะครับผมสำหรับตัวยานอุลตร้าแมน TARO นะครับผมดูครับตัวยานกับตัวอุลตร้าแมนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเข้ากันนะครับผม แบบนี้ก็ ตัวนี้ไม่นั่งได้นะครับแต่ว่าสามารถที่จะยืนได้นะผมนี่มีจุดให้เราสามารถทำอุลตร้าแมนไปยืนได้ผมก็ ประมาณนี้ครับสำหรับตัว อุลตร้าแมน TARO นะครับกับตัวยานนะผมก็ตัวนี้เป็นตัวที่4นะครับเดี๋ยวมาติดตามนะครับมีทั้งหมด8ตัวนะผมก็ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะผมน่าจะ ใกล้จะได้รวมร่างกันแล้วนะผมไม่รู้ว่าจะรวมร่าง ง่ายหรือว่ายากนะผมตอน แต่ดูแล้วเนี่ยน่าจะค่อนข้างที่จะยากนะครับชิ้นส่วนบางอันเนี่ยน่าจะนำมาผสมกันนะครับผม ก่อนจากกันไปกับตัวอุลตร้าแมน TARO นะครับในคลิปที่4นะครับเจอกันในคลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ